เรื่องนี้กันสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวของงูคุณผู้ชมค่ะเพราะมีหนุ่มคนหนึ่งนะกำลังเดินขึ้นบันไดชั้น2ของบ้านคุณผู้ชมค่ะเดินอยู่ดีๆเนี่ยเจ้าตัวก็เอ๊ะ สังเกตเห็นอะไรมันแบบชูชันขึ้นมาถึงกับผงะเลยเพราะว่าแขกไม่ได้รับเชิญเนี่ยมารอที่ราวบันไดคุณผู้ชมจ๋า
เออ
เป็นงูเหลือมยักษ์ชูชันต้อนรับอยู่บนราวบันได
ตาย
เธอ
มีรูปให้ดูไหมคุณผู้ชมมะ
มี
เอาขอดูคลิป
อันนี้นี่
อุ้ย เธอ
เฮ้ยตัวใหญ่น
เฮ้ยมันชู
นี่ไง
ะ
ชันจริงๆด้วยอะ
ชูชันมะ ฮัลโหลมนุษย์
ตอนแรกฉันก็กำลังคิดว่าคำว่าชูชันมันใช้กับงูได้เหรออ๋อได้จริงๆอะ
อย่างเงี้ย ชูชันมาล่ะ
นางพูดว่าอะไรนะบุโกะ
ได้ชูชัน
ฮัลโหลมนุษย์
สวัสดีมนุษย์
Good morning how are you today
ไม่ ก็อาจจะแบบมาสวัสดีหรือว่ามาขอโทษหรือเปล่าขอโทษนะที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
อ่ะคุณผู้ชมดูนะอย่างที่บุโกะเล่าเลยนะไม่ได้ผิดไปเลยนะจ๊ะชูชันรอเลยเจ้าของบ้านถึงกับดัดตกใจเลยเพราะว่างูเหลือมยักษ์เนี่ยความยาวประมาณ2
เฮ้ย
เมตรคุณผู้ชมจ๋าชูคอยืนต้อนรับอยู่บนบันไดงานนี้หลายคนก็แซวกันว่าน้องเหลือมเนี่ยอาจกำลังชูคอบอกสวัสดีครับพี่ๆ หรือพยายามขอโทษที่ขึ้นมาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฮะ
แต่หลายคนบอกว่างูอาจจะกำลังหาหนทางหนีออกไปก็เป็นได้
เออนางหันดูดิมันเหมือนนางแบบอยากขึ้นฟ้าไปแบบหนีอ่ะ
ขึ้นฟ้าหลบหนีเหรอเพราะว่าเห็นคนขึ้นมาไงเนอะผู้ชายขึ้น
เออ ใช
ถูก่ต้องแต่เรื่องราวเรื่องนี้มันต้องไม่ธรรมดาเพราะทีมข่าวของเราลงพื้นที่พูดคุยกับเจ้าของบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ข้างล่างพอกินเสร็จกำลังจะขึ้นบ้านไปพักผ่อนบนบ้านนะระหว่างเดินขึ้นบนบันไดเนี่ยตนก็เล่นโทรศัพท์มือถือด้วย
มา อ่า
ไม่ได้มองและไม่ได้สังเกตอะไรพอเดินขึ้นไปปุ๊บเงยหน้าเท่านั้นล่ะ พังงะเลยและอุทานมาสั้นๆว่าคุณพระคุณเจ้า
ป่ะพังงะสิคะงู
เฮ้ย
ไม่หรอกมั้งอาจจะไม่คุณพระคุณเจ้าหรอกถึงก็ผงะเลยเพราะเจอน้องงูเนี่ยชูชันรออยู่บนราวบันไดเลยหยิบมือถือที่กำลังเล่นอยู่
เขาไม่ได้อุทานหรอก
มาถ่ายหน่อยจ้ะ
อ่า
คุณแทนที่จะโทรไปแจ้งกู้ภัยก่อน
ไม่ต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวไม่มีหลักฐาน
ถ่ายก่อน ต้องถ่ายก่อนโอเค
เดี๋ยวขอไปฟังเสียงหน่อยสิ
เจ้าของบ้านว่าไงไปฟังหน่อยจ้ะ
ตกใจครับ
ตกใจมากไหมเป็นงูตัวใหญ่ไหม
ตกใจมากครับ ใหญ่ครับ
ใหญ่มากเลยเหรอ
ก็ประมาณเท่าแขนเนี่ย
เหรอแล้วมันขึ้นได้ไงที่บ้านเราตึกเนี่ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามันน่าจะมาจาก
เปิดได้ไหม
คือผมเปิดหน้าต่างไว้ตรงไอ้ชั้นสองครับ
อืม
มันจะมีตรงระเบียงตรงชั้นสองตรงฝั่งหน้าบ้าน
อ๋อ
ผมว่ามันน่าจะเลื้อยมาจากข้างบนนะครับ ลงมา
อืมอืม แถวนี้นี่มีงูเยอะไหมนะเดินที่มันจะมา
คือ มันเป็นครั้งแรกที่ผมเจองูตัวใหญ่งูเหลือมอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ปกติก็เจอแต่งูเขียวตัวเล็ก
คุณเจ้าของบ้านบอกอีกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าปกติอะเจอแต่งูตัวเล็กงูเขียว
เออ เออ
แสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีงูขึ้นมาก่อน แต่ครั้งนี้เป็นงูเหลือมยักษ์ยาวประมาณ2 เมตรเจ้าของบ้านว่างั้นก็เลยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคุณผู้ชมนะมาจับน้องแต่น้องขัดขืนนะน้องไม่ยอมไปดีๆแต่ในที่สุดน้องก็อ่อนล้าแรงยอมให้เจ้าหน้าที่จับตัวไปส่งแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ธรรมชาติต่อไป
เออไปป่าไปป่า
ต้องจับเขาไป อยู่ในที่ธรรมชาตินะคะน้องงูโลก
2 เมตรนะ งูเหลือมยักษ์ดีนะที่เจ้าของบ้านน่ะเขายังสังเกตเห็นเพราะตอนเดินขึ้นบ้านน่ะคุณผู้ชมขาเล่นโทรศัพท์มือถือพอเงยหน้าแหละร้องจากเลยอ่ะ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นางอ้าปากสู้สุดเลยนะดูดิ
น้องอ้าปากน่ากลัวน้อง
ใช
นาง่ ไม่เธอใจเย็นเขาพาเธอไปปล่อย
น้องไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหมน้องดูตัวใหญ่จังเลยอ่ะน้องเพิ่งอิ่มมะ
โอ้ย
ไม่หรอกอย่างนี้ยังไม่ได้กินถ้ากินมันจะมีของในท้อง
ไม่ยังไม่ได้กินอย่างนี้ยังไม่ได้กิน
ใช่ไหม
เออเนี่ย
เพราะว่าน้องยาว2 เมตรไง อ๋อ
อุ้ยตาตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เนี่ย พี่น้องต่างจังหวัดบางทีเขาชอบเปิดประตูบ้านเอาไว้ไง่
ใช รับลมไงพี่
รับลมไงไม่
แล้วบางที
อืม
ได้ปิดประตูบ้านแล้วบางทีแบบ
มันได้กลิ่นอาหาร
นอนช่วงแบบบ่ายๆ
ใช
แม่จะ
่
ถูกไหม
นอนบ่ายๆปุ๊บอ่ะงูเข้ามาบ้าน
เออ
หลบอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้านู่นนี่ต้องระวังนะฮะ
ต้องระวัง
ต้องระวังต้องระวัง
หน้าฝนนะฮะอย่าลืม
จะใส่รองเท้าอ่ะเคาะก่อนนะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
เพราะบางที ลูกงูเข้าไปซ่อนอยู่เงี้ยครับน่ากลัวมากเลยนะ
แฉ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 ข่าวเช้า